สูตรนี้บ่ใส่ข้าวเด้อจ้าเด้อบ่เอาข้าวเหนียว นึ่งมาใส่ให้ข้าวอืดอือลือคือตัวหนอนเด้อจ้ามันบ่แซ่บตาขี้เดียดพ่อแม่พี่น้อง นี่เขาใส่น้ำเขามาสดๆเลย บ่ได้มีข้าวอืดอือลืออีหลี แซ่บจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จาจานำเสนอเมนูส้มผักนะคะ อาหารเมนูขึ้นชื่อของเมืองอุบลภาคอีสานนะคะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ ก็คือต้องมีผักกาดเขียวปลีนะคะ หรือว่าคุณจะใช้ผักไหนก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นโตๆเลยนะคะ จาจาชอบ มีเวลาก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ผึ่งให้ผักยุบก่อนก็ได้ ถ้าไม่มีเวลาก็คือเราก็มาทำแบบนี้เลยนะคะ ล้างดูผักเราสะอาดดีไหมนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นโตๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องผึ่งลมนะคะ แต่อย่าไปผึ่งแดดนะคะ แบบนั้นทำให้ผักเหี่ยวไม่อร่อยนะคะ จาจาชอบหั่นชิ้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ เอาทั้งก้านเอาทั้งลำ แต่เราก็ดูนะคะว่าตรงลำต้นน่ะมันต้องอ่อนหยิกใช้มือหยิกนะคะ หยิกดูถ้ามันไม่แข็งก็คือใช้ได้ แต่ถ้ามันแข็งก็ต้องปลอกออกก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ ก่อนจะเอามาลงอ่างก็คือล้างทำความสะอาดอ่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็โรยเกลือนะคะ ให้ทั่วที่ผักนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะ ขยำนะคะ ขยำผักให้เบามือนะคะ เพื่อที่จะ ล้างกำจัดน้ำเขียวน้ำขมในผักออกให้หมดนะคะ ทุกคนคะ ค่อยๆขยำขยำให้เบามือนะคะ แล้วผักมันก็จะยุบ ลงไปเองนะคะ ขยำให้ทั่วนะคะ กลับด้านนั้นพลิกด้านนี้นะคะ ต้องเบามือนะคะ เกลือเราก็เพิ่มลงไปได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าผักมันจะยุบตัวนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือเยอะเราก็ล้างออกอยู่ดีนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ไม่ต้องได้กลัวว่ามันจะเค็มนะคะ แต่ต้องเบามือนะคะ เพราะว่าไม่งั้นผักของเรามันจะเละ มันจะแตกแล้วจากชิ้นโตๆมันจะกลายเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่อร่อยนะคะ แบบนั้น สูตรจาจานี่ต้องแบบชิ้นโตๆใหญ่ๆ ได้กัดเต็มคำเต็มปากนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ทำตามจาจาเลยนะคะ ทำตามในคลิปเลยนะคะ จาจาไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ปริมาณในการทำของแต่ละครั้งนะคะ ว่าได้ผักมาเยอะมาน้อยเท่าไหร่นะคะ เมื่อผักเรายุบแล้วลงตัวนะคะ ได้ที่เดี๋ยวเราก็จะมาล้างกันนะคะ เปิดน้ำล้างเลยนะคะ ตอนนี้เราจะล้างด้วยน้ำไหลนะคะ น้ำเย็นนะคะ เปิดจากก๊อกเลยนะคะ ล้างด้วยน้ำไหลนะคะ เราจะสังเกตเห็นน้ำเขียวๆใช่ไหมคะ เนี่ยน้ำเขียวๆไหลออกมานะคะ ก็คือล้างไปเลยนะคะ ล้างให้ทั่วบีบขยำออกนะคะ คนๆซาวๆนะคะ ซาวก็คือภาษาอีสานนะคะ ซาวคือการ คลุกเคล้านะคะ การคนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็ล้างไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบใจเย็นๆนะคะ ทุกคนค่ะ อยากจะกินส้มผักที่อร่อยต้องใจเย็นค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ผักเราเริ่มยุบเนี่ย เราก็ใส่เกลือลงไปอีกนะคะ เราจะทำแบบนี้อย่างน้อย3รอบนะคะ คือผสมเกลือลงไปอีกแล้วก็คั้นๆบีบๆนะคะ แล้วก็ล้างอีกรอบนึงนะคะ ทำแบบนี้อยู่อย่างน้อย3รอบนะคะ หรือ จะชิมก็ได้นะคะ เราจะใช้วิธีการเอาผักขึ้นมากัดดูนะคะ ถ้ามันไม่มีรสชาติขมแล้วก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แล้วก็เวลาเราล้างเราก็เห็นว่าน้ำเราใสแล้วไม่มีน้ำเขียวแล้วนะคะ เกลือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ จาจามีเกลือหลายแบบ <laughs> อันนั้นหมดก็ใช้อันนี้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วน้ำสุดท้ายค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้าย เราจะเปิดล้างผักด้วยน้ำ แบบเต็มอ่างนะคะ ล้างบีบขยำขยำ แล้วก็เอาผักเนี่ยขึ้นมาวางบนกระชอนให้สะเด็ดน้ำนะคะ ให้น้ำออกนะคะ บีบๆนะคะเนี่ยจาจาก็ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เสียดายนะคะ ผักก็เอา <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็เทลงในอ่างเหมือนเดิมนะคะ ผักของเราเทลงในอ่างเหมือนเดิม ขั้นตอนนี้เราจะใส่ผงชูรสนะคะ ลงไป จริงๆจาจาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบผงชูรสนะคะ แต่ว่าส้มผักมันก็ไม่มีอะไรให้ใส่นะคะ นอกจากผงชูรสกับเกลือนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่เข้าหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคลุกเคล้านะคะ ซาวๆคนๆนะคะ ให้ส้มผักของเราเนี่ยเข้ากันนะคะ ในตอนที่เราคนเราทำแบบนี้นะคะ มันจะส่งกลิ่นหอมเลยค่ะทุกคนค่ะ จริงๆถ้าอยู่เมืองอุบลนะคะ คั้นเนี่ยเป็นกับมือเลยนะคะ เปรี้ยวกับมือเลยกินได้เลยนะคะ อย่างน้อยก็คือพรุ่งนี้เช้าก็คือกินได้แล้วนะคะ แต่ที่เยอรมันเนาะ อย่างที่บอกว่าอากาศที่นี่มันก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ อย่างน้อยก็เก็บ ไว้2คืนนะคะ ก็ถึงจะกินได้ หรือบางทีก็นานกว่านั้นนะคะ ถ้าอากาศเย็นนะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนก็จะเป็นเร็วหน่อยนะคะ ก็บีบๆคั้นๆคนๆสาวๆนะคะ ให้ เกลือกับผงชูรสเนี่ยเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ภาชนะที่จาจาเตรียมไว้ก็จะเป็น ถังโยเกิร์ตนะคะ เป็นถังพลาสติกที่มีฝาปิดนะคะ ทุกคนค่ะ หรือจะเป็นกล่องพลาสติกก็ได้นะคะ กล่อง ทูเปอร์แวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มีฝาปิดหรือว่าจะใส่ขวดโหลก็ได้แล้วแต่ความชอบความถนัดของแต่ละคนนะคะ ค่ะจาจาก็จะคนคลุกเคล้าเขาให้ทั่วนะคะ ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วก็ชิมดูอีกทีนึงนะคะว่ารสชาติได้ ตามที่เราต้องการไหม แต่เน้นนะคะว่าอย่าเค็มนะคะ จะต้องเบาเค็มนะคะ ห้ามให้ออกรสชาติเค็มเด็ดขาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ถังนะคะ ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง เอาลงไปในถังเลยค่ะทุกคนค่ะ ทำไมจาจาถึงบอกว่าไม่ให้เค็มนะคะ เราจะปรุงเพิ่มทีหลังเมื่อตอนส้มผักของเราเป็นแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เราทำส้มผักให้เค็มปรุงรสชาติให้พอดีเลยเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เราใส่ไหไว้เนี่ย ส้มผักมันจะเป็นช้านะคะ มันจะไม่เปรี้ยวค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเค็มแล้วผักจะไม่เปรี้ยวนะคะ นี่คือเคล็ดลับ สูตรเด็ดของการทำส้มผักเมืองอุบลด้วยนะคะ อยากให้ผักเปรี้ยวจะต้องไม่เค็มนะคะ ใส่ให้รสชาติแบบปลาแรมปลาแรมหน่อยนึงก็พอนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นางเอกของเราก็จะมานะคะ ส้มผักสูตรนี้ใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ เรา ไม่ใส่ข้าวเหนียวสุกนะคะ ค่ะ น้ำซาวข้าว น้ำข้าวหม่านะคะ ภาษาอีสานก็คือน้ำที่เอาข้าวเหนียวมาแช่ข้ามคืนไว้ก่อนที่จะนำไปนึ่ง เราจะต้องมาล้างเอาน้ำซาวข้าวเนี่ยออก แล้วก็เอาข้าวไปนึ่งใช่ไหมคะ คนอีสานเนี่ยก็จะเก็บไว้เพื่อนำมาใส่ในส้มผักนะคะ อันนี้คือสูตรอีพ่อแด้นะคะ สูตรพ่อของจาจาเองนะคะ พ่อพาทำนะคะ ป้าจาจาก็ทำส้มผักขายนะคะ สมัยก่อน แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าป้าทำแบบไหน แต่เห็นพ่อทำแหละ จำมาทำที่เยอรมันค่ะ นะคะ ก็ซาวๆ แล้วก็เทเอาน้ำลงไปเลยนะคะ มันไม่พอนะคะ เราก็ เพิ่มน้ำลงไปแล้วก็ล้างข้าวเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปอีก เพราะอย่างน้อยเราต้องล้างข้าว3รอบอยู่แล้วนะคะ ก็เทลงไปเลย มันจะมีเมล็ดข้าวนะคะ ข้าวสารหล่นลงไปไม่เป็นไรนะคะ ใส่ลงไปด้วยได้ แต่เราจะไม่ใส่ข้าวเหนียวนึ่งสุกเท่านั้นเองนะคะ สูตรนี้น้ำข้าวหมาเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วจะต้องให้น้ำท่วมผัก ให้ผักเขาแบบมีคนๆซาวๆเขาให้เข้ากัน แล้วเขามีพื้นที่แบบลอยขึ้นมาจากพื้นหน่อยนึงนะคะ อย่าให้แออัดนะคะ จะต้องมีน้ำ เยอะพอสมควรนะคะ คือน้ำจะต้องท่วม ตัวผักนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาชิมอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้พอเราใส่น้ำซาวข้าวลงไปมันก็จะจืดใช่ไหมคะ จากเมื่อกี้เราก็จะเพิ่มเกลือลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเพิ่มลงไปไม่ย้ำนะคะ ห้ามเค็มนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ ปิดฝานะคะ เราก็จะมาปิดฝาไว้นะคะ ย้ำนะคะ อย่าเค็มนะคะ การที่เราปรุงไม่ให้เค็มเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ส้มผักของเราเปรี้ยวเร็วนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราปิดฝาทิ้งไว้นะคะ 2 วันนะคะ เราทิ้งไว้ แต่ถ้าอากาศร้อนมันก็จะเป็นเร็วนะคะ ถ้าอากาศเย็นมันก็จะช้าหน่อย แต่ว่าอากาศอุณหภูมิเมืองนอกเนาะ ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ก็จะต้องเปิดฝานะคะ คนถังคนไหส้มผักเนี่ยทุกวันนะคะ จาจาจะทำแบบนี้นะคะ ปิดฝาคนทุกวันนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ อีก 2 วันเรามาชิมกันนะคะ ว่าส้มผักเราจะเป็นยังไง นี่เสร็จแล้วนะคะ ส้มผักของจาจาก็เปิดไหแล้วจ้า ทุกคนจ๋ามาดูกันมาชมกันนะคะ ก็ สีสันน่าทานนะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติเพิ่มกันตอนนี้นะคะ เมื่อส้มผักมันเปรี้ยวแล้วนะคะ เราก็จะมาเพิ่มเกลือเพิ่มผงชูรสลงไปนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงเอาเองตามใจชอบเลยค่ะ เนี่ยจาจาก็ตักใส่ถุงใส่ แบ่งใส่ไหเล็กๆใส่กล่องนะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้กินเอง การใส่ถังแบบเนี้ยใส่กล่องแบบเนี้ยสามารถเก็บไว้ได้กินนานมากเลยนะคะ เป็นเดือนก็ได้นะคะ ส้มผักจะไม่เปรี้ยวไม่เสียรสนะคะ รสชาติจะคงเดิมความอร่อยจะอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ความภูมิใจของลูกอีสาน <laughs> ลูกอีสานอินเตอร์อย่างจาจานะคะ ที่มาอยู่เมืองนอกก็อยากจะแบ่งปันนะคะ วิธีการคั้นส้มผักเมืองอุบลของจาจานะคะ แล้วจาจาก็ขออนุรักษ์นะคะ ขออนุรักษ์การเรียกชื่อนะคะ อาหารอิสานชนิดนี้ก็คือส้มผักนะคะ ไม่ต้องมาดัดแปลง ไม่ต้องมาเรียกว่าผักดงผักดองนะคะ เพราะว่าอาหารเหนือเขาก็ยังเรียกตามอาหารเหนือชื่อนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นจาจาเป็นลูกอีสานที่รักบ้านเกิด ขออนุรักษ์ชื่อ อาหารชนิดนี้ของเมืองอุบลของคนอีสานนะคะ ก็คือส้มผักค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ คุณไม่ต้องมาเรียกว่าผักดงผักดองนะคะ ไปซื้อคุณก็เรียกเลยว่าส้มผักนะคะ เพราะว่าขนาดคุณจะไปซื้อน้ำเงี้ยว คุณก็ยังไปซื้อน้ำเงี้ยวเลยนะคะ คุณก็ไม่ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็นภาษากลางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาหารแต่ละภาคมีชื่อ มีเอกลักษณ์นะคะ ส้มผักก็คือส้มผักค่ะทุกคนค่ะ มีความภูมิใจที่เกิดเป็นลูกอีสานนะคะ อยากจะนำ เสนอนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองทำกันดูนะคะ จาจาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Jaja in Germany อยู่ช่อง YouTube น้อยๆของจาจาด้วยนะคะ มีความภูมิใจค่ะพี่น้องค่ะที่ได้นำเสนออาหารอิสาน <laughs> นะคะ ใช้ผักกวางตุ้งก็ทำได้นะคะ ใช้กะหล่ำก็ทำได้นะคะ ใครชอบ แต่จาจาชอบผักกาดตีนหมีหรือผักกาดเขียวปลีนี่มากๆเลยนะคะ ทุกคนคะ กินกับป่นปลานะคะ น้ำพริกนะคะ ใส่ส้มตำกินได้สารพัดเลยนะคะ ก็นะคะ จาจาก็ฝากด้วยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ เคล็ดลับดีๆ การทำส้มผักกินเองในต่างแดนนะคะ ง่ายๆค่ะ ทุกคนค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะมีส้มผักได้กินเหมือนที่อยู่เมืองไทยเลยนะคะ จาจาก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ จาจาจะพามาทำเมนูอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำส้มผักนะคะ แล้วก็การกินนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คืออาหารบางอย่างจาจาก็อยากจะให้อนุรักษ์นะคะ ชื่อของอาหารในแต่ละภาคนั้นๆนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์ค่ะทุกคนค่ะ